ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ดำเนินภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้ วิสัยทัศน์ประชาชนในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพพร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ รวมทั้งนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริหารงานโดยนายอนุชาวิจิตรศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เอกลักษณ์สถานศึกษา อยากรู้อยากเรียนได้เรียนรู้สู่ความพอเพียง อัตลักษณ์สถานศึกษาใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมดำเนินชีวิตแบบพอเพียง โดยมีผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จัดส่งเสริมและสนับสนุนให้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning จำนวนทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน การประเมินเทียบระดับการศึกษามิติประสบการณ์และมิติความรู้ความคิดจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนที่เน้นจัดการเรียนรู้ให้กลุ่มเป้าหมายที่ไม่อยู่ในสถานศึกษา การสอบเทียบวัดระดับความรู้สำหรับผู้ที่มีความเป็นเลิศครั้งที่ หนึ่ง ถึงครั้งที่ สาม มีจำนวนผู้เข้าสอบทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนผ่าน ไลน์ Official Account ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ได้ง่ายสะดวกและลดระยะเวลาการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศและครูศูนย์การเรียนรู้สามารถติดต่อช่วยเหลือผู้เรียนและมีสื่อการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและเป็นช่องทางในการศึกษาเรียนรู้และมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่น จิตอาสาสกรเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ โครงการเรียนรู้ตามรอยมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพ โครงการค่ายลูกเสือวิสามัญอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เกมเป็นต้น สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ หนึ่ง อำเภอหนึ่งอาชีพเป้าหมายให้ประชาชนทุกช่วงวัยฝึกอาชีพมีรายได้เช่น หลักสูตรการสานตะกร้าหวายเทียม หลักสูตรการทำแหนมซี่โครงหมู หลักสูตรการทำไส้กรอกสมุนไพร หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้า เป็นต้น โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนและจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมายให้ประชาชนนำความรู้ไปสร้างโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาตนเองและครอบครัวสามารถเป็นต้นแบบให้ผู้อื่นได้ เช่นการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การสร้างภูมิคุ้มกันและแก้ปัญหายาเสพติด เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเป็นต้น โดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสี่ คน สาม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จัดส่งเสริมสนับสนุนจัดการศึกษาตามอัธยาศัยได้แก่กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนห้องสมุดชาวตลาด รถโมบายเคลื่อนที่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า คน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีใดๆให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือความถนัดหรือความถนัดของตนพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สามารถเข้าสู่แหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ริเริ่มโครงการที่ไม่เพียงแค่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแต่ยังสร้างความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนและชุมชนในการบริหารจัดการขยะซึ่งมุ่งเน้นการปลูกฝังจิตอาสาการแบ่งปันและทักษะชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนการสร้างทั้งกรองขยะเปียก ที่ช่วยลดปริมาณขยะในครัวเรือนและชุมชนพร้อมทั้งผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากขยะเปียกเพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือนและพื้นที่สาธารณะกิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ลดปัญหาขยะและกลิ่นเหม็น แต่ยังส่งเสริมการคัดแยกขยะและการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเพื่อขยายผลโครงการไปสู่ชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมออกบูธนิทรรศการและสาธิตวิธีการทำถังกรองขยะเปียกเพื่อเผยแพร่ความรู้และกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการจัดการขยะอย่างถูกวิธีทุกกิจกรรมยังเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมและเปิดโอกาสให้ชุมชนได้ร่วมมือกันในการจัดการขยะ การขยายผลของถังกรองขยะเปียกสู่ชุมชนต่างๆเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความยั่งยืนและสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่อื่นๆได้ โครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ไขปัญหาขยะแต่ยังสร้างต้นแบบเยาวชนที่มีจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมและความรับผิดชอบต่อสังคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนในชุมชนร่วมกันเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ